สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมากับงานมีดลาบนะคะทั้งชุดเลยนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 เล่มนะคะพี่พี่จ๋า เป็นงานเหล็กโรตารี่2เล่ม แล้วก็เหล็กตลับลูกปืน2เล่มนะคะ ส่วนราคาก็ งาน โรตารี่นะคะจะอยู่ที่750 บาทนะคะ แล้วก็เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะตลับลูกปืน850 บาท เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ เล่มที่1นะคะ เป็นงานเหล็กใบโรตารี่หรือว่าใบจอบหมุนนะคะพี่ๆจ๋าความกว้างอยู่ที่1นิ้ว7หุ่นนะคะ ความยาวอยู่ที่10นิ้ว5หุ่นสันหนา7มิลราคาอยู่ที่750 บาทนะคะ แล้วก็เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ นี่ทรงสวยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่2ความกว้างอยู่ที่2นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่10นิ้ว4หุ่นสันหนาอยู่ที่7มิลนะคะ ราคา750 บาทนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่มนะคะ50 บาทนะคะพี่ๆจ๋าต่อไปค่ะเล่มที่3ความกว้างอยู่ที่1นิ้ว7หุ่นนะคะ ยาวอยู่ที่10นิ้ว8หุ่นสันหนา7มิลนะคะ เล่มนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนนะคะ สวยๆเลยนะคะทรงนี้นะ นี่ ราคาอยู่ที่850 บาทนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่4เล่มที่4นะคะ ความกว้างอยู่ที่1นิ้ว7หุ่นยาว10นิ้วนะคะสันหนาอยู่ที่6มิลนะคะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ราคา850 บาทนะคะ เก็บปลายทางเพิ่มนะคะ50 บาท ขออนุญาตลองก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าได้เปิดคมมาไหมนะคะ ได้อยู่ เพราะว่าบางเล่มน้องไม่ได้เปิดคลุมไว้นะคะ ก็เปิดคลุมมาพอใช้ได้เลยนะคะ พอสะกิดสะกิดนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้น้องชมตอบแชททั้งวันเลยนะคะ วันนี้ ก็ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมแชทหรือว่าติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ วันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ